หลวงพ่อก็ไปบริจาคสร้างกำแพงสร้างประตูโค้งเนี่ย
ครับผม
อ๋อ
อยู่ปากห้วยเหรอครับหลวงพ่อ
ใช่ใช่ใช่
เห็นอ่าหลวงปู่อ่าหลวงหลวงพ่อปากห้วยท่านว่าท่านจะสร้างพญานาคครับตอนนี้
โอ้ที่ก็
พญานาคสององค์
อาจจะเป็นไปได้ แต่สร้างกำแพงนะไปช่วยอยู่หนึ่งหมื่นบาทนะ ยุคพญานาคกำลังมาเห็น
พญานาคเอ่อ สององค์ใหญ่
โอ้
สูงสิบสามเมตรตัวนี้ครับหลวงพ่อผมว่า
โอ้ เออคือที่ปัญหามันคือมีน้ำคืออยู่หรอก
ครับผมเพราะว่า
แต่อะไรจะน้ำคืออยู่หรอก
เห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิมีผ้าป่านะครับผม
อ่า ไม่น่าลงทุนอีกสัก
ผมสแกนไอ้ทำบุญนะครับผม
บอกบางที มีใส่หรอ แต่เท่าเราเรื่องเขาเรียนใส่มันนี่น่าเลย
วันพระอยู่บ่ครับอาจารย์มื้อนี้ คือสิบ่แม่นเนาะครับเนาะ อ่าวันจันทร์ครับ วันจันทร์บ่ครับ เพราะว่าวันพระผมผมสิเอาพานดอกกุหลาบมาถวายท้าวเวส
วันจันทร์ครับวันพระ
ของวันจันทร์ครับ
ที่โยมเลยสแกนวิ่งแล้วว่า
แม่นครับ
สาธุสาธุ
อันมี เมียบ่ได้ให้เงินสดมาครับหลวงพ่อ
สาธุสาธุสาธุ
อยากเมียอยากผมไปเฮ็ดบุญหลายนะครับ <laughs> ผมก็เลยใส่สแกนเอา
ได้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  สาธุสาธุ
เรียบร้อยแล้วครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญ
วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณโยมบรรจงพึ่ง
วง
วงได้มาทำบุญ มาทำบุญตักบาตรและก็สแกนบริจาค ช่วยค่าน้ำค่าไฟของวัดมหาวนารามก็ขอบารมีหลวงพ่อ พระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณโยมบรรจงพึ่งวง ขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรมติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวาจันโตสัพพโร
วิ โค
วินาศตุมาเต
ภวัต
วันตรายโยสุขีทีคา
อายุโก
ภวะอภิวาทนาสีเลียสเนจัง
วุ
ธรรมจายโนจัตตารโอ
ธัมมา
วัฏฐานติอายุวันโนสุขัง
ภา
ภาลังสาธุสาธุ